สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้คุณเนี่ยมีสติกับการตัดสินใจมีสติกับการ ใช้ชีวิต การรับมือกับปัญหาของคุณในช่วงเวลานี้ ไพ่7ใบบนแถวแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่อง การงานแล้วก็ผลประโยชน์ของคุณ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในไพ่ชุดนี้เนี่ย ถึงเราจะพูดกันในเรื่องการงานและผลประโยชน์ก็ตาม แต่ว่าไพ่ชุดนี้คุณจะไม่เห็นไพ่เหรียญหรืออะไรออกมาเลย นะก็เป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยจะต้องตรวจสอบ ความคิดแล้วก็ พฤติกรรมของคุณนะในการรับมือกับปัญหาเพราะว่า ตัวแทนของคุณเนี่ย คุณคือไพ่ เด็กถือดาบ บางครั้งเนี่ยคุณจะ ยึดติดกับไอ้ความคิดที่แบบว่าไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรนะกรณีว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับใครก็แล้วแต่ เพราะใน ไพ่ชุดนี้สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ย มันเป็นไพ่10ไม้เท้านะแล้วก็ไพ่6ถ้วย ก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการ ผิดใจกันในเรื่องคำพูดหรือว่าความคิดอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่คุณเนี่ย ถือทิฐิอะนะหรือว่าการที่คุณ ตัดตัวเองออกมาหรือว่าตัดคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันก็ส่งผลให้สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย ตัวคุณเองอ่ะคุณก็ได้รับความลำบากพอสมควรเพราะเป็นไพ่10ไม้เท้า นะคุณก็ เหมือนกับว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองหรือว่า เรื่องการช่วยเหลือ จากครอบครัวนะอย่างเช่นกรณีว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีลูก ที่คุณจะต้องดูแล take care ถ้าเกิดว่าคุณตัดตัวคุณเองออกจากโลกภายนอกจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเรื่องผิดใจอะไรกันเนี่ยนะถ้าคุณยังมีทิฐิเนี่ย คุณหมดโอกาสที่จะได้ไปทำงานคุณหมดโอกาสที่จะได้ไปหาเงินเหมือนกับว่าคุณเนี่ยแบ่งแยกแล้วคุณก็ปิดกั้นตัวคุณเองแล้วไอ้ทิฐิของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า คุณก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกับปัญหาแล้วก็เผชิญกับ ปัญหาในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยจากการที่คุณเนี่ย มีทิฐิเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยนะ เป็นพลังงานของ การที่ใครบางคนเนี่ยกลับเข้ามานะเพราะว่ามันมีไพ่หกถ้วยแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้านะ คนที่เขา มีปัญหากับคุณหรือว่าคุณโกรธเขาเนี่ยนะเขาไม่ได้ ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันอาจจะเป็นความคิดที่มันไม่ตรงกันนะคุณคิดอีกแบบเขาคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะ โมโหหรือว่าคุณ ยึดมั่นในความคิดของคุณทีนี้ คนเหล่านั้นเนี่ยนะที่เขารักแล้วก็หวังดีกับคุณ เขา อาจจะ กลับมาหรือว่า ต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าต้องการที่จะมาเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอะอะไรที่เขา ทำได้เขาก็อยากทำอะไรที่เขาช่วยได้เขาก็อยากช่วยแต่ตัวคุณเองหรือเปล่าที่เป็นคนปฏิเสธ พวกเขาเหล่านี้นะเพราะว่ามันมีไพ่ สี่ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่The Hangman บวกกับไพ่ห้าถ้วยนะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า คุณก็ยังเล่นตัวไพ่ The Hangman เนี่ยหมายความว่าคุณก็เหมือนกับว่ารอดูเหตุการณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณก็ยังยึดมั่นกับไอ้ความคิดเดิมๆสิ่งที่คุณ ยึดถือนะไอ้ทิฐิหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยกลัวเสียหน้ากลัวเสียศักดิ์ศรีที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ไปคบกับคนพวกนี้อะไรแบบเนี้ยนะทีนี้ตัวคุณเองเนี่ย คุณก็จะต้องลำบากแหละไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูกตัวคุณเองจะออกไปหางานหาการคุณก็ออกไปไม่ได้นะแล้วภาระที่มัน ตกหนักเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของคุณคู่ครองของคุณ ที่จะต้องมานั่งเลี้ยงดูคนในครอบครัวแล้วเขาต้องทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็ส่งผลต่อเนื่องไปกันหมดนะกับ การที่คุณยึดมั่นในความคิดการที่คุณไม่คิดที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสกันนะ ทีนี้เนี่ย ไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณเนี่ย ทบทวนการตัดสินใจของคุณอีกทีนึง ต่อให้คุณน่ะมีทิฐิอะไรยังไงเนี่ยขอให้คุณน่ะ คิดถึงส่วนรวมนะคิดถึงคู่ครองของคุณคิดถึงลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ยว่าบางทีเนี่ยเขาก็ยังต้องการ ครอบครัวปู่ย่าตายายหรือว่าลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะกรณีว่าถ้าคุณมีปัญหากับคนในครอบครัว คุณจะตัดตัวคุณเองก็ไม่ว่าแต่ว่าคุณต้องนึกถึง ลูกๆแล้วก็สามีด้วยที่เขาจะต้องทำงานหนัก แล้วตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมานั่งเลี้ยงลูก ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันไปหมด อันนี้นะคือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นแล้วก็ ต้องการที่จะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจได้โดยง่าย ไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นไพ่5ถ้วย สิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณก็คือ ให้มองทุกอย่างเนี่ย ไปในด้านบวก แล้วก็มองในด้านดีของอีกฝ่ายหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมานั่งจำแต่ไอสิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำที่แบบบางที เวลาโกรธนะก็ใส่อารมณ์ใส่กัน หรือไม่แน่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนผิดด้วยซ้ำแต่คุณก็ยังไม่ยอมรับว่า คุณเนี่ย ทำผิด คุณก็ยังเหมือนกับว่ามีศักดิ์ศรีมีอีโก้ ก็ยังไม่ยอมที่จะ ลดลากันนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ เพราะคุณเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ ฉะนั้นเนี่ย ไพ่แถวที่สองเนี่ย7ใบล่างเนี่ยก็จะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า ไอ้การตัดสินใจของคุณ การมีทิฐิของคุณ การที่คุณยัง ยึดติดไอ้ความคิด และก็การกระทำในรูปแบบเดิมเนี่ยนะ ทั้งที่คุณรู้นะมันส่งผลเสียให้คุณอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย เพราะมันเป็นไพ่10ไม้เท้านะ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะแฮปปี้กับสถานภาพที่เป็นอยู่ แล้วคนคู่ครองของคุณเขาก็หนักใจด้วย แล้วเขารู้ว่าเขาเปลี่ยนนิสัยคุณไม่ได้ เปลี่ยนความคิดคุณไม่ได้ เขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำไป แล้วถามว่า คุณทำแบบนี้คุณมีความสุขไหม แล้วตัวเขาอะมีความสุขหรือเปล่า ที่คุณจะมานั่งยึด เอาแต่ไอ้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นของคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ตามเนี่ย คุณเอาอดีตเนี่ยมาทำลายปัจจุบันนะ ขอให้คุณเนี่ย let go นะ แล้วก็ปล่อยผ่านมันไปอ่ะไอ้สิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะมันแก้ไขไม่ได้ คุณต้องมองไปข้างหน้าแล้วนะ อันนี้ก็คือในเรื่องผลประโยชน์ของคุณ แล้วส่วนไพ่แถวที่สองเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้นะ คุณได้ไพ่7ไม้เท้า แล้วก็ไพ่7เหรียญ แล้วก็ไพ่7ดาบเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า ใครบางคนน่ะที่เขาอยู่กับคุณตรงเนี้ย เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ แล้วเขาอยู่เหมือนคนที่แบบว่า ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแล้ว เหมือนกับว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่า เอาใจแล้วก็ต้องคอยตามคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วทีนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่บอกถึงความรู้สึกของคุณหรอกเพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้า ว่าตอนนี้เขามีความคิดยังไงนะในเมื่อการที่เขาอยู่ตรงเนี้ย มัน เหมือนกับว่ามันไม่ healthy อะนะกับ ใน จิตใจของเขาแล้วก็การที่เขาต้องทำงานหนักแล้วเขาก็ไม่มีความสุขเนี่ย เอาจริงๆนะชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ยุติธรรมอะนะที่จะมาปล่อยให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็น คนที่ต้องทนอะแบกรับ ในเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่า วันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เขาแบบไม่แคร์แล้วอ่ะเขาเริ่มที่จะแบบว่า ไม่สนใจแล้วอ่ะจะเป็นอะไรก็เป็นกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณเสร็จเลยนะ บอกไว้ก่อนว่าในเหตุการณ์เนี้ย พลังงานของไพ่ เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่The Lover เป็นสถานการณ์ที่ว่า สิ่งที่คุณทำมานะถ้าคุณทำให้บรรยากาศในครอบครัวมันตึงเครียด หรือว่าไม่มีความสุขกับไอ้จุดยืนที่มันเป็นการบั่นทอนความสุขของคนส่วนรวม บอกไว้เลยว่า เขาเนี่ยจะ หาทางที่จะ ไปมีความสุขนอกบ้านอันนี้ไม่อยากจะพูดให้คุณแบบคิดหรือว่าระแวงคู่ของคุณ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ย บวกกับไพ่ The Lover เนี่ยเขาก็ต้องหาทางออกของเขานะเขาจะเหมือนกับว่าทำยังไงอะ ให้ตัวเขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็อยู่รอดตรงนี้ได้ ในฐานะที่ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะ หาเลี้ยงครอบครัวนะแต่ตัวเขาเนี่ยกลับไม่มีความสุขเลยแล้วก็ต้องมานั่ง รองรับปัญหาสารพัดไอ้เรื่อง ความอะไรอะ ขี้น้อยใจขี้โมโหความที่คุณแบบโอ้โหเซนซิทีฟซะจนแบบ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะกลับมาบ้านแล้วกลับมาก็มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา แล้วไพ่สองเหรียญเนี่ยเป็นสถานการณ์ของคนที่เหมือนกับว่า แบกรับปัญหาแล้วก็น่าชื่นอกตรม ทีนี้อยากจะถามคุณว่า เป็นฝ่ายคุณหรือเขาที่ แบกรับปัญหาอยู่ในช่วงเวลานี้หรือว่ามีความรู้สึกแบบนี้ไอ้ที่ว่า ความรู้สึกที่ว่าต้องเสแสร้งอะนะความรู้สึกที่ว่าจะต้องประคับประคองและอยู่ตรงนี้ไปแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องไปหาความสุขนอกบ้านหรือไม่งั้นเนี่ย นะเขาก็ต้องหาทางออกของเขาแล้วเพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ย ไม่ว่าเขาจะต้องทนอยู่กับคุณนะทีนี้เนี่ย การที่เขาต้องทนอยู่กับคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันผลักดันนะ ผลักดัน ไปในสองกรณี กรณีที่หนึ่งทำให้เขาคิดที่จะออกจากตรงนี้นะคือแบบจบความสัมพันธ์ไปเลยแต่ถ้าเขาแคร์คุณมากๆเนี่ยโอเค เขาจะไม่กล้าที่จะทิ้งคุณหรือว่าครอบครัว แต่เขาจะหาทางออกด้วยการไปหาความสุขนอกบ้าน อันเนี้ยคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยากจะผลักดันให้ครอบครัวของคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้ว สิ่งที่ผู้จัดสื่อสารจากไพ่ได้เนี่ยนะ เบื้องบนเขาต้องการที่จะ เตือนสติคุณแล้วก็ถามคุณว่า สิ่งเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะ อันเนี้ยมันเกิดจากใครมันเกิดจากตัวคุณเองหรือเกิดจาก สิ่งที่คุณผลักดันให้คู่ครองของคุณเป็นแบบเนี้ย ในเมื่อเขาไม่มีทางออกเขาก็ต้องหาทางออกที่จะหาความสุขให้ตัวเขาเอง อันนี้คุณก็ต้องยุติธรรมกับ อีกฝ่ายหนึ่งแล้วคุณเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนตัวคุณเองนะแล้วคุณจะต้องเสียสละคิดถึงส่วนรวมด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจแล้วคิดว่าการที่คุณจะเอาชนะใครแล้วคุณจะอยู่ตรงเนี้ยคุณคิดว่าคุณอยู่ได้แต่คุณอย่าลืม อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคู่ครองของคุณเขาก็เหนื่อยนะที่จะต้องมารับภาระอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยกลับมาก็เครียดแล้วคุณเองคุณก็ไม่ได้ว่า happy กับสิ่งที่คุณทำแต่ เป็นเพราะว่าอยากเอาชนะเพราะว่าศักดิ์ศรีนะก็ขอให้คุณไปทบทวน การตัดสินใจของคุณใหม่ คนเราน่ะมันไม่มีใคร perfect ตัวคุณเองคุณก็ไม่ perfect นะทีนี้ขอให้คุณมอง ภาพรวม นะความสุขของคนส่วนรวมบางครั้งพลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ยคุณจะต้องเสียสละบ้างเพราะว่าคนรอบข้างคุณเขาเสียสละกับคุณมามากพอแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณรู้เลยว่าเขาจะเข้าข้างใครนะ ปัญหาที่เกิดจาก เรื่องการแตกแยกการนอกใจของคนในครอบครัวเนี่ย ใครก็มองออกว่า ปัญหามันก่อมาจาก สิ่งไหน นะแล้วจะไม่มีใครเข้าข้างคุณเลย ก็ ขอให้คุณนะมีสติกับทุกการตัดสินใจ แต่ขอให้คุณเชื่อไว้อย่างว่าเบื้องบนน่ะเขามีความเมตตากับคุณฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้จัดนะอธิษฐานแล้วก็เลือกไพ่ออกมาเนี่ยในเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาเลือกที่จะพูดถึงคุณนะถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอให้คุณนะฟังด้วยความซื่อสัตย์ แล้วก็นำคลิปนี้ไปใช้ปรับใช้นะให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองแล้วไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะไอ้เรื่องร้ายๆเนี่ย คุณจะได้หยุดมันไว้ได้นะ คุณจะได้ไม่ผลักดันให้คนที่เขารักคุณหรือว่าอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเนี่ย เริ่มมีความคิดที่ว่าเขาก็ต้องเห็นแก่ตัวบ้างแล้วอะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายทนมาตลอด อันเนี้ยนะก็ขอให้คุณนำกลับไปคิด แล้วก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ